สวัสดีครับ พี่หนุ่มนะครับภัทรากรนะครับ รถยนต์มือ2ดีออโต้กรุ๊ปนะครับสำหรับนะครับนี่เลยฮะ Nissan March นะครับปี 2018 คันนี้นะครับสวยๆนะครับสีชมพูเดิมๆคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสวยยังไงกันบ้างนะครับผมรถลำดับเดียวครับกุญแจสำรองครบนะครับผมแล้วก็วิ่งน้อยมากๆครับวิ่งอยู่ที่ 70,000 โลนะครับผมเผื่อไว้นะครับวาเลนไทน์นี้ใครจะขับไปรับแฟนนะครับสีสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดู option ของตัวของรุ่น S กันนะครับผมรุ่น S นะครับตัวนี้ปี 2018 เนี่ยก็คือกระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นกระจัง V ละเขาเรียกเป็นกระจัง V นะครับโครเมียมแบบนี้นะครับก็เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับที่ขายกันอยู่ในตอนนี้นะครับ พี่หนุ่มเท้าความให้ฟังอีกอันหนึ่งนะครับทุกครั้งที่พี่หนุ่มรีวิวตัวมาเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นรถอีโคคาร์รุ่นแรกๆเลยนะครับของเมืองไทยนะครับที่เขาขายกันมายาวนานมากนะครับสำหรับ Nissan March เนาะเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ณ ปัจจุบันเนี่ย 2022 แล้วก็ยังขายกันอยู่นะครับไฟหน้านะครับ multi-reflector ตัวนี้ก็ใสๆเลยครับนี่ฮะลูกค้าดูนะครับโคมยังใสมากนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ารถเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับสีนะครับเป็นสีชมพูเดิมๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้จะเป็นตัว minor change นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีไฟนะครับ daytime ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับอยู่ตรงช่องไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับเป็น daytime running light เวลาเรา on สวิตช์กุญแจปุ๊บเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะติดให้เลยนะครับผมนะฮะกระจังหน้าตัวนี้ก็จะดูแบบเรียวๆนะครับดูรถเนี่ยสปอร์ตด้วยนะครับผมนะฮะเลื่อนมาด้านข้างครับนะฮะตัวนี้นะครับสำหรับรุ่น S นะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ตรงแก้มตรงนี้เลยทั้งสองข้างนะครับผมนะฮะสำหรับไฟเลี้ยวเนาะนะครับผมส่วนล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะครับเป็นกระทะนะครับล้อกระทะนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ฮะกระทะตัวนี้จะเป็นขอบ 14ครับนี่ฮะขอบ14นะครับผม165ครับ70 14นะครับเป็นยางเดิมจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้พี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยพี่หนุ่มจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลย นะครับเดี๋ยวมาดูราคาแล้วก็มาดูกันว่าพี่หนุ่มจะเปลี่ยนอะไรให้บ้างเนาะนะครับผมอันนี้เป็นยางเดิมคันนี้พี่หนุ่มเพิ่งได้มาเนาะนะครับมือจับนะครับของตัวรถเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะตัดกับสีชมพูนะครับดูแบบ เท่ดีนะครับผมเป็นมือจับสีดำนะครับตัวรถเนี่ยติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับนะฮะก็เดิมๆเลยนะครับผมเลื่อนมาด้านหลังกันนะครับล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยไซส์เท่ากันนะครับนะฮะไซส์เท่ากันล้อ14เท่ากันนะครับผม ไฟหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ สวยๆโค้งๆแบบนี้เนาะนะครับ นะฮะตัวด้านหลังก็มือเปิดฝาหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูด้านในกันนะครับสำหรับ Nissan March เนี่ยก็เป็นรถ Hatchback 5 ประตูนะครับก็เป็นรถที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับของ Nissan นะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถมือ 2 ปัจจุบันเนี่ยรถใหม่ก็ยังมีโฉมนี้อยู่นะครับก็ยังขายกันอยู่นะครับผมอ่ะรอบๆคันของคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับเจ้า Nissan March ปี 2018 คันนี้นะครับสวยๆเนียนๆนะครับสีชมพูสีเนี่ยเดิมนะพี่หนุ่มไม่ได้เก็บสีนะครับเดิมทุกชิ้นเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในเนี่ยรุ่น S เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่หนุ่มนะครับก็เข้ามานั่งอยู่ข้างในตัว Nissan March รุ่น S คันนี้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Nissan March เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับรุ่น S นะครับ รุ่น S เนี่ยก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยของ Nissan March เนาะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ คันนี้นะครับมีถุงลมนิรภัยให้แล้วนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับให้มา2ลูกเลยถุงลมนะครับวิทยุเครื่องเสียงก็เป็นตัวธรรมดาครับเล่น CD ได้นะครับ USB ได้เนาะนะฮะแล้วก็ AUX ได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่มาดูเร็วๆนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอให้นะครับ2ดินให้เลยอ่ะเดี๋ยวดูให้สวยๆเลยสำหรับตัวนี้เนาะนะครับสำหรับสวิตช์แอร์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับใช้งานง่ายครับเป็นระบบ manual เนาะนะครับก็ปรับแอร์นะครับปรับระดับลมแล้วก็อุณหภูมินะครับ AC อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับนี่เลยนะครับผมข้อดีของเกียร์ manual ก็คือทำให้ขับสนุกมากขึ้นนะครับรถจะขับง่ายแล้วขับสนุกเนาะสำหรับเกียร์ manual แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆคือ March เนี่ยเขาประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับได้เป็นเกียร์ manual ก็ยิ่งประหยัดไปด้วยนะครับผมสำหรับตัวรุ่น S นะครับกระจกปรับข้างก็จะเป็นปรับมืออยู่เนาะตัวนี้นะครับผมนะฮะด้านหน้านะครับ นั่งตัวถังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของ Nissan เนี่ยตัวถังตัวเดียวกันหมดเลยนั่งก็ยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับพี่หนุ่มตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ยังนั่งสบายๆอยู่เนาะนะครับผมตำแหน่งที่วางแก้วด้านหน้าเนี่ยให้มา4ตำแหน่งนะครับก็ที่ประตู2ข้างแล้วก็ด้านหน้านี่อีก2ข้างเนาะแล้วจะมีที่วางแก้วด้านหลังให้อีกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี power outlet มาให้นะครับนี่เลยนะครับสำหรับไฟ 12 โวลต์นะครับก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลย นะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นเก็บของนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านหลังของ Nissan March นะครับก็จะประมาณนี้นะครับที่นั่งก็จะประมาณ นั่งได้ครับไม่ถึงกับแคบมากนะครับก็โอเคครับเป็นรถที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็คล่องตัวมากๆเลยลูกค้าดูเบาะนะครับเบาะหลังเนี่ยยังใหม่ๆมากเลยครับนะฮะแล้วก็ดูหลังคาครับหลังคาก็ดูแบบสะอาดมากเลยนะครับเหมือนรถเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับอันนี้พี่หนุ่มได้มาเนี่ยยังไม่ได้บิวนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะครับเป็นรถสภาพเดิมๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราวนไปดูข้างหลังกันตุ้ย โอเคเนี่ยฮะพี่หนุ่มจะให้ดูพื้นด้านหลังกันนะครับว่าความเดิมของตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนี่มาดูเลยนะครับนี่ครับด้านหลังเนาะอันนี้จะเป็นพื้นเดิมนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจเนาะสีเดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับซึ่งสีด้านในมันจะจืดกว่าแต่ว่าให้ลูกค้าสังเกตดูตรงนี้นะครับจุดเม็ดอาร์ค robot ตรงนี้จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมเนาะนะครับนี่ฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับยางอะไหล่นะครับอยู่ครบเนาะเครื่องมืออยู่ด้านหน้าครับมีให้ครบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งเม็ดอาร์คต่างๆกันเนาะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพามาดูตำแหน่งเม็ดอาร์คต่างๆของ Nissan คันนี้นะครับผมโอเคมาฮะ นี่เราจะมาให้ดูความเดิมของตัวรถด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหประตูหน้าขวานะครับลูกค้าดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นอาร์ค robot แบบนี้นะครับเม็ดยิงสวยๆแบบนี้นะครับตะเข็บจะต้องไม่มีแกะเนาะนะครับตะเข็บจะต้องเดิมแบบนี้เลยนะฮะเข้าโค้งสวยๆครับแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยของเราการันตี body ให้ 100% นะครับดีออโต้กรุ๊ปนะครับสวยทุกคันรับรองนี่เลยครับผมอันนี้ประตูด้านหลังนะครับลูกค้าจะเห็นเม็ดอาร์ค robot โรงงานแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนจะแกะให้ดูไหมแต่ว่าดีออโต้กรุ๊ปของเราเนี่ยให้ดูทุกคันเลยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับดีออโต้กรุ๊ปของเราอยู่ที่อุบลราชธานีเนาะนะครับเผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับจะได้ดูด้วยนะครับพี่หนุ่มลืมบอกไปตัวนี้ Nissan March พี่หนุ่มชอบตัวนี้ คือถ้าเป็นรถอีโคคาร์บางรุ่นเขาจะไม่ได้ติดมาให้แต่ว่า March เขาจะติดสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนี่เลยครับ ประตูหลังซ้ายครับนี่เลยครับ เดิมครับผมให้ทุกคนดูเลยนี่ครับ เม็ดอาร์คโรงงานจะต้องเดิมแบบนี้นะครับเป็นเม็ดเรียงๆแบบนี้สวยๆตะเข็บต้องไม่แตกนะครับเข้าโค้งสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยยับรอยย่นเนาะนะครับสีก็เดิมๆแบบนี้เลยอันนี้ตำแหน่งด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเรามาดูกันปุ๊บนี่เลย นะฮะโอเคนี่เลยครับ หน้าซ้ายเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เม็ดอาร์คแถวเรียงสวยๆแบบนี้นะครับเข้าโค้งสวยๆสีต้องเดิมๆแบบนี้นะครับนะฮะแบบนี้เลยนะครับสีข้างนอกเงาๆข้างในจะด้านๆนิดนึงนะครับผมโอเคเราดูประตูทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือห้องเครื่องครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาไปดูกันอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่พี่หนุ่มจะให้ดูนะครับความเดิมของตัวรถเลยก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่พี่หนุ่มให้ดูบ่อยๆเพราะว่ารถถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับส่วนมากนะครับจะเกิดอุบัติเหตุจากด้านหน้าเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเรามาดูความเดิมใกล้ๆกันครับตุ้ยเริ่มจากคานหน้าเลยครับผมคานหน้าตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นตรงนี้เป็นน้ำยาล้างนะครับไม่ต้องตกใจเนาะคานหน้าจะเดิมนะครับเม็ดน็อตเดิมนะครับตัวจับหูต่างๆเนี่ยจะยังเดิมรูกลมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีการถอดการอะไรเนาะไล่มานะครับหูจับไฟตรงนี้นะครับต้องไม่มีรอยถอดนะครับ ซับในเขาเรียกซับในเนาะด้านข้างแก้มข้างเนี่ยจะต้องเป็นคนละสีกับตัวรถ แล้วก็ไม่มีถอดของรอยน็อตต่างๆเนาะนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับน็อตตัวนี้ไม่ได้ขยับเนาะเพียงแต่ว่าเป็นรอยจับนิดนึงตรงนี้นะครับ ฮะเหมือนมีรอยจับแต่ว่าไม่ได้ขยับคือเดิมครับฝากระโปรงเดิมนะครับผมห้องเครื่องนะครับก็เดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะมาดูด้านขวากันนะครับตัวนี้ด้านขวานะครับก็เหมือนกันครับมีรอยจับแต่ไม่มีรอยขยับเนาะเดิมเหมือนกัน แก้มขวานะครับซุ้มโช้คเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พี่หนุ่มจะให้ดูนะครับก็คือตัว เพจนะครับ Nissan เขาจะมีเพจแบบนี้อยู่เนาะนี่เลยครับ ฮะโอเคนี่ฮะเพจเดิมนะครับตาไก่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้ว่ารถที่ดีออโต้กรุ๊ปนะครับเดิมทุกคันนะครับ 100%เนาะเดี๋ยวเราจะมาฟังราคาพิเศษกันสำหรับ Nissan March นะครับ 1.2S ปี 2018 คันนี้นะครับพี่หนุ่มมีราคาพิเศษต้อนรับวาเลนไทน์มาให้นะครับสำหรับ Nissan March คันนี้นะครับราคาพิเศษเอาไปที่ 200,000 นะครับ59,000 บาท 200,000 นะครับ59,000 บาทนะครับผมราคาพิเศษเลยสำหรับ Nissan March นะครับ 1.2 SMT คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองขับนะครับมาดูรถจริงได้นะครับที่นะครับดีออโต้กรุ๊ปนะครับรถยนต์มือ2นะครับสยาม Nissan อุบลราชธานีนั่นเองนะครับหรือว่าลูกค้าจะติดตามเรานะครับทางเพจนะครับ Facebook นะครับ อินสตาแกรมนะครับหรือว่าดูรีวิวผ่าน YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อทางไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลติดต่อกลับไปให้นะครับสำหรับ Nissan March คันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับต้อนรับวาเลนไทน์สีชมพูหวานแหววคันนี้เอาไปรับสาวๆได้สบายเลยนะครับผมยังไงนะครับพี่หนุ่มก็จะขอนำเสนอรถดีๆมาให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไงวันนี้พี่หนุ่มต้องขออนุญาตนะครับขอตัวไปทำงานก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ